ส่งไปแรกน้องนี้จัดจบให้ได้แน่นอนเรทผ่อนเริ่มต้น 5,000 บาท รับประกันเครื่องเกียร์1ปีเต็มและที่สำคัญเครดิตดี รับไปเลยน้ำมันฟรีเต็มถังไปไหนบ้างไปดูกันเลย ไปพบกับเจ้าคันนี้เลยกับเจ้า TOYOTA r e v o 2.4J ปี 2018 คันนี้ ได้ตู้ตัดใหม่ขนาด2เมตร10จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อย คันนี้เรทผ่อนเบาๆเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้น ราคาค่าตัวน้องเพียง 329,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกับเจ้าคันนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็น TOYOTA r e v o Single Cab คันนี้แคปเปิดได้ น้องเป็นปี 2017 เรทผ่อนเบาๆเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ราคาค่าตัวน้องเพียง 339,000 บาท มาพบกับเจ้าคันนี้เลยจัดทรงลงลาดแต่งหล่อให้เรียบร้อยกับเจ้า TOYOTA Hilux Revo คันนี้น้องเป็นปี 2018 เลยว่าเรทผ่อนเบาๆเพียง 6,000 บาทเท่านั้น และที่สำคัญราคาค่าตัวน้องเพียง 369,000 บาท ใจสายคนกับเจ้าคันนี้เลย เสริมแหนบเพลาลอยให้เรียบร้อยกับเจ้า TOYOTA Hilux Revo ปี 2020 ราคาค่าตัวน้องเพียง 379,000 บาทเท่านั้นค่ะ หรือสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั้งหมด 77 จังหวัดอยากได้เรทผ่อนเบาๆติดต่อหาน้องนี้เลยค่ะ